วันนี้เราจะมาไขวิธีการทำสรุปส่วนนี้กัน step หนึ่งให้เพื่อนๆใส่หัวข้อวันที่ เพื่อให้เรากำหนดวันที่ของเนื้อหาที่เราจะต้องสรุปผล ตามด้วยหัวข้อสรุปผล รายรับ รายจ่ายและคงเหลือ จากนั้นกรอกวันที่ที่ต้องการให้สรุปผลทิ้งไว้ได้เลย step สอง เราจะมาหาผลรวมของรายรับตามวันที่ที่เราระบุ โดยเราจะใช้สูตร sum if sum หมายถึงผลรวม ส่วน if หมายถึงเงื่อนไขพอมี s ต่อท้าย จึงหมายถึงหลายเงื่อนไข รวมกันจึงกลายเป็นการหาผลรวมแบบหลายเงื่อนไขนั่นเอง ให้เพื่อนๆพิมพ์เท่ากับ sum if วงเล็บเปิดตามด้วยพื้นที่ที่ต้องการคำนวณผลรวม ซึ่งก็คือข้อมูลคอลัมน์จำนวนเงิน คั่นด้วยลูกน้ำกำหนดเงื่อนไขคือ ถ้าภายในพื้นที่ข้อมูลคอลัมน์วันที่คั่นด้วยลูกน้ำมีข้อมูลตรงกับวันที่ที่เราระบุคั่นด้วยลูกน้ำและเงื่อนไขที่ สอง คือถ้าภายในพื้นที่ข้อมูลคอลัมน์ประเภทคั่นด้วยลูกน้ำมีข้อมูลตรงกันเป็นประเภทรายรับ ให้ทำการคำนวณผลรวม จากนั้นกด enter หนึ่งตุบเป็นอันเสร็จ step สาม เราจะมาหาผลรวมของรายจ่ายตามวันที่ที่เราระบุ อย่ารอช้า Copy สูตรผลรวมของรายรับมาโลด ถ้าจะเขียนใหม่ก็ได้นะ ไม่ว่ากันจะได้ใช้สูตรกันคล่องๆ คัดลอกสูตรจากนั้นแก้เงื่อนไขที่ สอง เปลี่ยนจากรายรับเป็นรายจ่าย step ที่ สี่ หัวข้อคงเหลือ พิมพ์สูตรเท่ากับ sum วงเล็บเปิด แล้วคลุมพื้นที่ตัวเลขผลรวมรายรับและรายจ่าย จบอย่างเลิศผู้มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงเงินเก็บจะยังไม่มีอย่าเพิ่งใจดีให้เพื่อนยืมตังค์ยังไงอย่าลืมลองไปทำตาม หรือลองเอาสูตรไปใช้ในงานกันดูล่ะ แล้วเจอกันใหม่ล่ะ บาย